ตื่นทานข้าวเร็ว พ่อทำข้าวเสร็จแล้ว นะ โอเคโอเค คุณพ่อทำข้าวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อปิดแอร์เลยดีกว่า เดี๋ยวลุกๆเลยนะ โอเคคุณพ่อเปิดที่เลย อ่ะคุณพ่อรอทานข้าวเลยเนี่ย
มีอะนาเล็กไว้เกตอะหนูว่า เน่าแม่ ต้มนี้อร่อยกว่าฉับฉายอีกนะ ฉับฉายอะเหม็น
ไหนจะถ่าย
หึ
ไหนจะถ่าย
เปล่า
อ๋อ
ฉับฉายปกติอะอันนี้อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลย
อ๋อ
ฉับฉายไม่อร่อยที่หลังทำต้องทำอันนี้ ฉับฉายมันเหม็น
ก็แม่ไม่ชอบกินอันเนี้ย
หนูชอบมากอันนี้อร่อยเปรี้ยวด้วย พี่พลอยก็ชอบนี้ฉับฉายไม่เห็นมีคนกินเลย มันเหม็นนะหนูไม่ชอบ